นายทัดลาภ เผ่าเหลืองทองผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้แถลงข่าวเศรษฐกิจไตรมาส 2 ปี 2568 ของประเทศไทย ระบุว่าอยู่ในภาวะขยายตัวต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนทั้งภาคการผลิตและการส่งออกที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงการลงทุนจากภาคเอกชนขณะที่การบริโภคในประเทศชะลอตัวลงตามการใช้จ่ายในหมวดการบริการที่ปรับตัวลดลงส่วนกิจกรรมภาคการท่องเที่ยวก็ชะลอตัวลงเช่นเดียวกัน ขณะที่เศรษฐกิจการเงินภาคใต้ไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 พบว่าขยายตัวแบบชะลอลงจากไตรมาสก่อนเป็นผลจากการบริโภคที่หดตัวลงและจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศลดน้อยลง โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและมาเลเซียที่มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัดทำให้รายรับโดยรวมของประเทศทรงตัวขณะที่ภาคการผลิตและการลงทุนในภาคเอกชนยังพบว่ามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ขณะที่การบริโภคภาคเอกชนหดตัวลงสอดคล้องกับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องส่วนกำลังซื้อก็มีจำนวนที่ลดลงเนื่องจากรายได้ในภาคการเกษตรและรายได้จากการจ้างงานที่หายไป ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องจากความกังวลแนวโน้มเศรษฐกิจและราคาสินค้าภาคการเกษตรที่ราคาลดลง โดยเฉพาะราคาปาล์มและยางพาราซึ่งเป็นสินค้าการเกษตรที่สำคัญของภาคใต้พบว่าราคาลดลงซึ่งเป็นผลจากความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจโลก ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีจำนวนลดลงโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและมาเลเซียส่งผลให้รายรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติโดยรวมทรงตัว ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มชาวไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้น 0.9% ซึ่งเป็นผลจากกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะเทศกาลสงกรานต์และการจัดอีเวนต์ต่างๆในช่วงไตรมาสที่ผ่านมา ขณะที่จำนวนการจ้างงานแรงงานโดยรวมสะท้อนจำนวนผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนในทุกพื้นที่โดยพบว่าเปอร์เซ็นต์ของการจ้างงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และสุราษฎร์ธานีมีจำนวนอยู่ที่ 0.5% ขณะที่พื้นที่อื่นๆอยู่ที่ 0.6% ขณะที่การลงทุนภาคเอกชนและภาครัฐพบว่ายังคงมีการขยายตัวต่อเนื่องทั้งหมวดโครงสร้างที่ดินและสิ่งก่อสร้างต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเป็นสำคัญซึ่งเป็นผลจากการปรับลดค่าโอนและค่าจดจำนอง ขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงตามราคาพลังงานและอาหารสด ขณะที่เงินฝากพบว่ามีการขยายตัวแบบชะลอลงขณะที่สินเชื่อรวมยังคงหดตัวด้านสินเชื่อธุรกิจหดตัวในทุกสาขาเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคใต้ โดยสรุปเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาสที่ผ่านมาพบว่าขยายตัวชะลอจากไตรมาสก่อนจากการบริโภคที่หดตัวตามรายได้ภาคการเกษตรขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงโดยเฉพาะจีนและมาเลเซียขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงจากหมวดพลังงานและอาหารรวมถึงสินเชื่อโดยรวมหดตัว จากหมวดความกังวลของคุณภาพหนี้ลูกหนี้โดยส่วนใหญ่
นะครับ ผลกระทบจาก แนวชายแดนเนาะระหว่างประเทศเรากับประเทศกัมพูชานะครับก็ ในส่วนของภาพรวมของภาคใต้เนี่ยเราก็ผลผลิตหลักๆของเราอย่างที่เรียนไปคือก็มียางเนาะมีปาล์มที่เราใช้ในบริโภคในประเทศเป็นหลักในตัวปาล์มนะครับส่วนยางเนี่ยก็มีส่งออกทั้งไม้ยางแล้วก็ยางพาราแปรรูปนะครับแต่ว่าผู้บริโภคหลักๆของเราก็เป็นจีนเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ในส่วนที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยก็ น่าจะเป็น เนื่องจาก ต้องดูการเปรียบเทียบของภาษีระหว่างเรากับคนที่ส่งสินค้าไปอเมริกาเหมือนกับเรานะครับเช่นมาเลเซียเวียดนามที่เขามียางเหมือนกันนะครับแต่เผอิญว่าอัตราภาษีของ ที่โดนเรียกเก็บจากอเมริกาเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการแข่งขันเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเราแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในภาวะที่ เรียกว่าต้องดูว่าเราจะสามารถลดต้นทุนหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ดีกว่าเขาหรือเปล่านะครับอันนี้ผลกระทบ ก็อาจจะมีอย่างที่เรียนไปก็คือเรื่องของทางอ้อมถ้าเกิดการที่ทรัมป์หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรียกเก็บภาษี จากประเทศต่างๆเนี่ยการบริโภคในประเทศเขาอาจจะชะลอตัวลงนะครับรวมถึง เรียกว่าอะไรทำให้ส่งผลให้กับเศรษฐกิจของประเทศต่างๆจะชะลอตัวลงด้วยนะครับก็ส่งผลต่อประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับนี่คือผลของทรัมป์ก่อนนะครับ มันก็อาจจะมีผลอีกส่วนหนึ่งที่อาจจะมาจากนโยบายของทรัมป์ก็คือสินค้าจากประเทศจีนที่ก็อาจจะ ปกติเขาส่งออกไปขายที่อเมริกาเยอะนะครับถ้าเขาถูกเรียกเก็บภาษีแพงเขาก็ต้องหาตลาดที่อาจจะเป็นประเทศอื่นๆก็อาจจะส่งมาทะลักมาไทยได้ก็อาจจะเอาเข้ามาแข่งกับสินค้าของประเทศไทยที่ผู้ผลิตไทยผลิตอยู่ก็อาจจะหลักๆก็อาจจะที่เราเห็นในพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือพวกพลาสติกอะไรต่างๆนี่ก็จะไหลเข้ามาเยอะนะครับ ส่วน เรื่องของชายแดนนะครับอันนี้ ทางภาคใต้เราเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งไปทางชายแดนในส่วนนั้นเยอะนะครับเราอาจจะมี ส่งออกเป็นทางเรือ ไปทางเรียกว่า แหลมฉบังหรือทาง Eastern Seaboard นะเพื่อให้เขาผลิตต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ส่งออกอีกทีนึงหรืออาจจะมีส่งออกทาง port ที่อยู่ทางอันดามันไปอินเดียพวกน้ำมันปาล์มอยู่บ้างเคยเห็นอยู่บ้างนะครับอันนี้ เพราะฉะนั้นส่งไปทางซีกของกัมพูชาจะน้อยนะครับแต่ถามว่าได้รับผลกระทบไหมก็จะมีเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของความเชื่อมั่นต่างๆนะก็อาจจะได้รับผลกระทบอยู่กับตะกี้ที่ถามคือเรื่องของ อาจจะมีผลกระทบในด้านการผลิตเพราะว่านอกเหนือจากทั้งแรงงานที่เราใช้ไทยแล้วก็พม่าแล้วก็มีกัมพูชาอยู่เล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นกัมพูชาเนี่ยก็แม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยก็ตามนะแต่ตอนนี้ก็กลับไป บ้างแล้วเหมือนกันตั้งแต่รอบแรกๆนะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยน่าจะสามารถปรับตัวได้ผู้ผลิตต่างๆที่แบบอาจจะขาดแคลนแรงงานก็อาจจะจ้างงานในพื้นที่หรือจ้างงานต่างชาติอื่นทดแทนได้นะครับประมาณ